สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาหมกปลาซิวหางแดงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาซิวหางแดงตัวน้อยๆ เอามาใหม่ๆ ค่ะ สดๆ เรียกขี้เงี่ยๆ ออกเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิหมกได้เลยค่ะ สิหมกใส่ผักอี่ตู่หอมๆ ใส่ตะไคร้ค่ะ นี่คือเครื่องหมก บักพริก หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ตำรวมกันค่ะ หมกใส่น้ำปลาแดกปลาร้าของเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาซิวหางแดงงามๆ สดๆ หมกฮ้อนๆ งามๆ เลยพี่น้อง ตะไคร้ตำ พริก หอมแดงตำรวมกันค่ะ ผักอี่ตู่ ตะไคร้หั่นท่อนก็มีค่ะ มื้อนี้ยายมงบ่มีลูกโดดค่ะพี่น้อง พริกลูกโดดบ่มี ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ ผงชูรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ หมกแบบบ้านๆ เฮาล่ะค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็สิไปเสียบไฟหม้อกระทะเลยค่ะ หม้อกระทะไฟฟ้าเลย เสียบไฟกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดกระทะไว้ค่ะ ผ่านไปโดนเติบแล้วพี่น้อง เปิดเบิ่ง ชิมเบิ่งค่ะ ว่าจางหรือเค็ม ใกล้สิสุกแล้ว คือสิจางค่ะ ขอคนน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ปลาซิวหางแดง ปลาซิวน้อยค่ะ สดๆ ปิดฝาหม้อไว้อีกค่ะ ให้น้ำขอดลงอีกจักหน่อยค่ะ เอาสิหมกแห้งๆ ค่ะ เปิดฝาหม้ออีกรอบพี่น้อง สุกแล้ว บัดนี้สุกแล้ว น้ำก็ขอดลงแล้ว แห้งแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย ปิดเตาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้อง หมกปลาซิวของเฮา ถอดไฟออกเรียบร้อยแล้ว หมกปลาซิวหางแดง ใส่ผักอีตู่หอมๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆ นำกันกับยายมงเด้อพี่น้องเด้อ กินหมกปลาซิวนำกันเด้อ แซ่บๆ คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ